สวัสดีครับ ก็อยู่ในช่องกูว่าแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะไปให้อาหารปลา
ว่าแล้วค่ะ จะให้อาหารปลา จะให้อาหารปลา
เราจะไปให้อาหารปลาใช่ไหม
จะให้อาหารปลา
โอเค ทั้งหมดมันมีอยู่ถุงละกี่โลนะ ถุงละ20โลมีทั้งหมด4โล
40
ฮะ40โลไปเดี๋ยววันนี้เราจะไปให้อาหารปลากันที่วัดตะเคียนครับ
รู้ไม่หายจะเล่น
เจอกัน โอ้โหอะไรของแกเนี่ย ตอนนี้เราก็ถึงที่วัดตะเคียนแล้วนะครับวัดตะเคียน
ว้า
อยุธยา
วให้ละ
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดตะเคียนแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะ พาไปดูว่าปลาที่วัดเยอะไหมนี่ซื้อมาแล้ว ดู20โลเป็น40โล ไป เอาไปอันเดียวก่อนไป ไม่ใช่มันแกะไงอ่ะ ไม่ใช่มันจะต้องปกติมันจะต้องมีแบบเป็นปมแล้วก็ดึงมาปื๊ดอย่างเงี้ย แกะยังไงวะ
มันต้องแกะด้านนั้นแหละถูกแล้วที่มันโกย
เอาง่ายๆเลยป่ะมึงไปเอาไก่รถมา ไอ้มันไปเอาไก่รถมาไป เดี๋ยวรอก่อนแป๊บนึง เอายังพร้อมยัง เอาพร้อมแล้วไป ไปอาหารปลาให้ไป เออให้ไปให้ไป เออ
ชิบหายแล้ว โอ้ย เปียก โชกุน โชกุน
เอาเชเลยทุกคน
โชกุนเอ้ย เป็นไง ทำบุญครั้งนี้ชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียว เป็นไง โห
หนาว
ดูโชกุน นี่ดูปลา
เดี๋ยวคุณหนีไปไหนอ่ะ โอ้โหเหี้ยเปียกหมดแล้วโทรศัพท์กู
ถ่ายใกล้ๆดูยืนดูยืนดูชมพูเนี่ย โอ้โหเปียกหมดแล้วเนี่ย เปียกหมดแล้ว
โอ้โหโยนเข้าหลังคาหมดเลย มึงยังห่วงขันอีกเหรอเนี่ย
เก่งมากครับเก่งมากค่อยๆเดินลูกเดี๋ยวลื่น อ่ะใส่เทเอาให้ป๊าป๊าดูสิชุ่มไหม
ไหนไหนโยนให้อาหารปลาดิ
เออ เดี๋ยวแม่ตักให้ แม่ตักให้ ตักเอาปะ อ่ะไปให้ปลา แล้วแม่ให้ตรงนี้กระเด็นหมดแล้ว
เอาแม่ตักให้ลูกของลูกหมดแล้ว
ตักอะไรล่ะเปียก เอาหยิบกระป๋องมาเนี่ย
เปียก เปียกป่ะ เปียกป่ะ เปียกป่ะไปโอเค เอาเก็บเอาด้วย โอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับฝากช่องกูว่าแล้วไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ไหน
กลับ ไป แล้วไป มาดู ไปเลยเลย
เทเหี้ยอะไรให้เต็มพื้นหมดแทนที่จะให้อาหารในน้ำเวรแท้
ไม่ใช่